สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องสำรวยรวย Official นะครับ
ส่วนอยู่บนฟุตบาททางด้านติดกับศาลหลักเมืองจะมีสองแถวนะครับซึ่งมีแม่ครูที่รำ
มื้อนี้เฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาชมบรรยากาศก่อนรำนะครับของ
แล้วก็
จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ผู้นำชุมชน
อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนรำของ
และหัวหน้าองค์กรนะครับจะร่วมรำด้วย นักศึกษาทุกคนต้องเข้าจุดใน ถ้าขาดอย่างไรเดี๋ยวอาจารย์และพี่เลี้ยงประจำสีจะต้องเติมนะครับ
อันนี้คือ ก่อนรำนะครับ
เราเตรียมสำรองไว้อยู่ไม่อยากให้ขาดเพราะถ้าขาดแล้วภาพออกมาจะไม่งามครับ ขอให้ทุกคนดูจุดเดิมนะครับจุดที่วางให้เป็นจุดหลักเลยนะครับจะยืนค่อมอยู่สิบเซนห้าเซนก็ให้ตรงกันนะครับเรามาก็ให้แล้วห่างกันหนึ่งเมตรยี่สิบทุกคนนะครับสิบเอ็ดแถวนะครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ครับ
ตอนนี้ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
จุดด้านหลัง เวทีผมเนี่ย เป็นของอำเภอเมืองใช่ไหมครับ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่า ทีมนางรำอำเภอเมือง ไปอยู่ที่ตรงไหน ใครที่เป็นผู้ประสานงาน
เชิญเลยครับ
ขอความกรุณาช่วยประสานทีมอำเภอเมืองมาที่นี่ด้วย ทีมอำเภอเมืองนะครับกรุณามาด้านหลัง ในส่วนของเวทีที่ผมยืนกำกับนะครับ แล้วถ้าถึงเวลาถ้าไม่มีเราจะเชิญนางรำที่อยู่ด้านท้ายให้ขยับแถวมาด้านหน้า ดังนั้นท่านผู้ประสานงานสตาฟที่ประสานงานช่วยกรุณาประสานอำเภอเมืองให้ด้วยอาจารย์ว่าต่อครับ
ดีเลยครับ ครับผมขอบคุณท่านนายกครับ เชิญเลยครับมาต่อลูกหลานเราเลยนะครับอำเภอเมืองครับที่หลังเวทีท่านนายกได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นะครับเชิญเลยครับ
นี่ครับ
ต้องต้องเชื่อมต่อนะครับจุดนี้สำคัญมากนะครับตรงหน้าโรงรับจำนำเก่าเราก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อกับขบวนแปรอักษรเพราะมุมนี้จะเป็นมุมที่ถ่ายภาพมุมสูงและจะเห็นอย่างสวยงาม
จังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นมารำนะครับ
นะครับส่วนอยู่หน้าอนุสาวรีย์
น่าประมาณนับ เกือบสองแสนครับ
แขกวี ไอ พี มีจุด mark ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านมองดูที่พื้น
อาจารย์ครับ โทษทีอีกครั้งหนึ่งเขามาประสานใหม่
นะครับเชิญครับ
เป็นจุดของอำเภอ อุบลรัตน์ หนองเรือ อุบลรัตน์หนองเรือบ้านไผ่ น้ำพองบ้านแฮดโรงเรียนต่างๆดังนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่อำเภออุบลรัตน์อยู่ที่ไหนครับยกมือครับ โอเค มาละ นางรำมาละสวยกว่าปีที่แล้ว ขอสักครู่นะอาจารย์นะเดี๋ยวให้เขามาต่อแถวก่อน
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
มาถึงนี่ได้เลยนะครับอุบลรัตน์อยู่ไหน อุบลรัตน์อยู่ไหนมานี่เลยครับ มาต่อตรงนี้เลยครับ ฮะ ใช่
อันนี้จะเป็นของก๋วยเตี๋ยวเรือชาไม้นะครับที่ทำน้ำนะครับ
อาจารย์สักครู่นะครับอุบลรัตน์มาเลยครับ
ทำน้ำแจกพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นที่มารำนะครับ
แล้วที่เหลือ ก็จะมีหนองเรือบ้านไผ่ น้ำพองบ้านแห่โรงเรียนต่างๆขยับแถวมาต่อกันเลยมาจนถึงเกือบถึง รถ รถบันไดสตาฟช่วยขยับฝั่งขวาให้เคลื่อนมาเกือบถึงรถบันไดให้หน่อยครับ
อะไรครับ
ท่านเตรียมจัดแถวไว้เลยครับ โอเคตรงนี้จัดแถวไปอาจารย์ว่าของอาจารย์ต่อครับขอบคุณครับ
เชิญครับขอบคุณครับ อุบลรัตน์ครับท่านเห็นไหมครับระยะห่าง หลานเรานะครับผมทำจุดคร่าวๆไว้ให้ท่านแล้ว แถวต่อไปท่านดูแถวข้างหน้านะครับถ้าท่านชิดกันท่านจะรำไม่ได้นะครับ เมตรยี่สิบนะครับหนึ่งคนเดี๋ยวท่านนายกจะมาจัดอีกทีหนึ่งนะครับท่านกางแขนแล้วชนกันท่านรำไม่ได้แน่นอนครับกางแขนได้เลยครับแต่จุดหัวเนี่ยผมทำสัญลักษณ์ไว้ให้แล้วนะครับทุกจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านสี่มุมทางด้านดับเพลิงทางด้านโรงรับจำนำนะครับทางด้านหลังศาลและก็ทางที่เส้นตรงไปต่อเซ็นทรัลนะครับตรงศรีจันทร์นะครับ ส่วนบนอนุสาวรีย์ นะครับมีจุดเรียบร้อยแล้วนะครับพยายามยืนให้เต็มนะครับฝากทางท่าน นายกบีครับ ช่วยประสานกับทางด้านวทด้วยนะครับ ท่านมาร์คชื่อไว้บนบนพื้นนะครับจะต้องเข้ามายืนให้เต็มถ้าไม่เต็มเดี๋ยวต้องจัด พี่น้องชาวบ้านเราเข้าไปยืนรำนะครับ ส่วนที่อยู่ข้างในบริเวณหน้าศาลหลักเมืองเราท่านก็ยืนตามจุดที่ได้ซักซ้อมกันไว้นะครับ พอตอนทำพิธีแล้วจะรำรวดเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวซ้อมเนี่ยเราอาจจะรำไปพร้อมๆกันได้
บอครับ
พอพิธีจริงแล้วไม่มีหยุดเลยนะครับรำสามเพลงรวดเลยนะครับ ทางด้านอำเภออุบลรัตน์ดูดูช่องด้วยนะครับดูช่องไฟด้วยนะครับ
ชัดบ่
เพราะช่องของท่านเนี่ยเป็นช่องที่ถ่ายภาพร่วมกับขบวนแปรอักษรด้วยนะครับท่านจะต้องให้ตรงกับลูกหลานเราด้วยนะครับ รวมทั้งทางด้านหน้าดับเพลิงด้วยนะครับผมทำจุดไว้ให้แล้วคร่าวๆนะครับ เมตรยี่สิบตลอดแนวนะครับถ้าหัวที่ด้านอยู่อนุสาวรีย์ได้นะครับข้างหลังต้องได้นะครับ
ชัดบ่
เดี๋ยวท่านนายกมาจัดเดี๋ยวก็ตรงเป๊ะเองนะครับ
ให้พี่ได้
ขอให้ท่านยึดคนข้างหน้าไว้นะครับ
ยัง ไปช่องไฟนี่แหละที่ว่าอะไรอยู่เนี่ย
สตาฟดูด้วยสตาฟดูด้วยเสื้อสีนะครับเสื้อสียังมีแหว่งอยู่นะครับ
นี่คือบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมช่วงรำ
ฝากอาจารย์เปิ้ลประสานงานข้างล่างนะครับถ้ารักษาเต็มแล้วแจ้งผมด้วย ตอนนี้ผมดูแล้วยังแหว่งอยู่หลายตัวนะครับตัว K ยังไม่ได้เลยครับตัว K ตัว H ยังไม่ได้เลยครับ นักศึกษาไปนั่งในจุดเลยครับ ลูกสาวทั้งหลายครับนั่งในจุดเลยครับ คุณครูจะได้เห็นว่าหนูพร้อมแล้วนะครับถ้าขาดอาจารย์จะได้เติมให้ครับ
นี่คือ ช่วงกำลังเตรียมจัดแถวลำนะครับ
ทางด้านหน้าการอำเภอชุมแพครับเชื่อมต่อกับลูกหลานเลยนะครับแถวแรกเชื่อมต่อกับลูกหลานเลยนะครับ แถวแรกเชื่อมต่อกับลูกหลานเลยนะครับ ขยับมาเลยครับขอบคุณครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อันนี้จะเป็นรวมทุกอำเภอของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เข้ามารำนะครับ
ถูกต้องครับ เยี่ยมครับ เพราะนั่นคือส่วนหนึ่งของการ รำและก็แปลอักษรด้วยนะครับหัวที่เชื่อมต่อกับแถวของแปรขบวนครับ
อันนี้จะเป็นการรำบวงสรวงของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครบ สองร้อยยี่สิบสาม ปี ของศาลหลักเมืองหรือ
เรียนไปถึงพี่น้องที่ถนนศรีจันทร์ที่จะไปถึงกับ
เมืองขอนแก่นนะครับ
ใต้สะพานยกข้ามนะครับ ตรงนั้นจะมีอยู่สามดอกขิดนะครับ
ย่างไปจัดแถว
พื้นที่ของนักศึกษาเราจะมีสามดอกขิด
ไปจัดแถวไหม
หลังจากนั้นก็จะเป็นโรงเรียนอีกสองโรงเรียนนะครับสี่ร้อยคนนะครับ แล้วก็ต่อด้วย พี่น้องในอำเภอต่างๆที่ได้จัดลงไปแล้วนะครับขอให้ท่านดูแถวกับลูกหลานด้วยนะครับแล้วมันจะตรงยาวไปจนถึงถนนมิตรภาพ
อ่ะ
ตอนนี้พี่น้องเรามาเยอะมากครับหลายหมื่นคนนะครับ
อยากกินน้ำมันได้ไหม นมสด <laughs>
สตาฟที่คุมตัวอักษรถ้าครบแล้ว ให้คนที่ใส่เสื้อสีลุกขึ้นยืนแสดงความพร้อมให้คุณครูเห็นด้วยครับ โอเคสีฟ้าทางด้าน ทางด้านหัวหอน พร้อมแล้ว ยังเหลือสีแดงตัว เค พร้อมไหมครับ ยังตัว โอ พร้อมไหมครับครบไหมครับ ตัว โอ ตัว โอ สีชมพู
ชัดบ่แม่
พร้อมไหมครับครบไหมถ้าครบสตาร์ทให้น้องเสื้อสีชมพูยืนด้วย ไม่ครบ
ชัดบ่
ตัว N ครับ ตัว N
แม่น
ตัว N พร้อมไหมครับครบไหมครับทั้งเหลืองทั้งฟ้า ไม่ครบตัว K แกนครับ
ของแม่บ่
ตัว K แกนยังไม่ครบ อยู่ข้างหน้าผมนี่ยังไม่ครบเลยครับตามด้วย
แม่ยังไงเนี่ยยูทูบ อ่ะ
เฮ็ดให้มันแจ้งๆเลยแต่ว่าบ่เอา
นะครับ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีแล้ว
แม่นเฮ็ดกล้อง
บรรยากาศดีมากเลยนะครับร่มรื่น
นั่นเริ่มมาแล้วเห็นว่าเพิ่นบดแล้วเพิ่น
ถ้าเราไม่ครบเราจะแปลอักษรไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะต้องเอาตัวสำรองลงไปแทนตอนนี้ทางอาจารย์เนี่ยเตรียมเสื้อสำรองไว้แล้วนะครับ
เพิ่นบังตะเวนเหรอ เพิ่นบังตะเวนเหรอเห็นบ่
อันนี้เป็นของทุกปีเป็นทุกปีเลยนะครับเวลาช่วงเช้านะครับจะมีแดด
สีไหนครบแล้วสตาร์ทให้ยืนได้เลยนะครับสีไหนครบทั้งเหลืองทั้งสี
และอากาศร้อนมาก แต่พอ
ตัวอักษรไหนที่ครบทั้งเหลืองทั้งสียืนเลยนะครับสตาร์ท
ถึงเวลานางนางรำจะรำนะครับก็จะมีท้องฟ้ามา ปิดบังเมฆไว้นะครับแล้วก็บรรยากาศเย็นพอดีนะครับ
สตาร์ทอาชีวะ รวมทั้งดอกขิดที่อยู่ทางด้านเซ็นทรัลด้วยนะครับ
พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นที่มารำนะครับประมาณ
สามดอกนอกที่ที่หลุดจากน้ำพุไปครับ
เกือบสองแสนคนนะครับ
เสร็จแล้วยืนด้วยนะครับ ถ้าครบแล้วยืนด้วย
อยู่ตรงหน้าคริสตจักรขอนแก่น
ดอกที่หนึ่งดอกที่หนึ่งครบไหมครับ ดอกที่หนึ่งที่อยู่ตรงน้ำพุขอนแก่นครบไหมครับ ครบยืนด้วยครับ ดอกที่หนึ่งครบนะครับเห็นยืน
พี่น้องชาวขอนแก่นใส่เสื้อสีเหลืองนะครับสีเหลืองคือ
ยืนอ้าวยืนไม่ครบ
ขอนแก่นเมืองดอกคูณนะครับดอกคูณเสียงแคนนะครับ
แสดงว่ายืนไม่ครบ เค เคตัวแรกก็ยังไม่ครบ ถ้าไม่ครบนี่อ่านไม่ออกเลยนะครับ นักศึกษาเข้าไปยืนในในในแถวเลยครับ
คุณลูกหูลูกตาจะให้พี่น้อง บ้านเหนือบ้านใต้มาเบิดครับต่างอำเภอ
นี้จะเป็น อันนี้อ่าอำเภอเขาสวนกวางนะครับเพิ่งมานะครับ อันนี้เพิ่นมาแตะโดนแล้วล่ะครับ แต่เพิ่งมาจากแถวนะครับ อันนี้ก็อีกหลายอำเภอนะครับ
สีฟ้าที่ยืนตัว H ครบนะครับ
เกือบทุกอำเภอในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ไม่ใช่เกือบหรอกครับ
โอเค
ทุกอำเภอในจังหวัดขอนแก่นนะครับเข้ามาร่วม
ถ้าครบแล้วนั่งเลยครับยืนยืนยืนแจ้งผมแล้วนั่งเลยครับ
รำบวงสรวงถวายศาลหลักเมืองขอนแก่นนะครับ ครบ สองร้อยยี่สิบสองปี
ชมพูโอครบไหมครับ
สองร้อยยี่สิบสาม ปีนะครับ ของจังหวัดขอนแก่น
โอ้ครบไหมครับ
ฝากสตาฟช่วยตามน้องด้วย เคแกนครบไหมครับสีแดงเคแกนสตาฟ
ใจว่าอยากเห็นยังหนอใจคิดสภาพว่า
เกือบครบแล้ว
ได้จริงเหรอแอลลันปัด
รับเสร็จเปิดแอลลำปันให้เพื่อนเต้นเนาะ <laughs> ชัดอยู่เด้อล่ะ เฮ้เนี่ยชัดอยู่เด้อล่ะ เหรอ
นายกช่วยดูให้ด้วยนายกบีครับ นายกบีช่วยดูให้ด้วยครับ
นิสสัน
ดอกขีดสองดอกสุดท้ายครบนะครับ ถ้าครบแล้วยืนด้วยครับ
อันนี้บอลำน้ำเพิ่นบ่ครับ
ครบไหมครับ
<laughs>
ทางด้านสีจันทร์อุบลรัตน์สวยงามครับกำลังจะครบแถวแล้วนะครับขอให้ท่านดูแถวคนหน้าเป็นหลักนะครับ ทางด้านหน้าดับเพลิงครับ อ๋อกำลังกำลังหาที่อยู่นะครับโอเคครับ มายืนให้ต่อกับแถว ลูกหลานเลยครับ แถวแรกจะต้องมาอยู่ต่อกับหน้าสีฟ้าเลยนะครับสีเหลืองขยับขึ้นมาเลยครับเห็นไหมครับจุดต่อครับ นายกบีช่วยดูแถวตรงต่อกับ ตรงต่อกับนักศึกษาด้วยครับ แถวถนนเส้นหน้าดับเพลิงนะครับ ยังไม่ได้เข้าเลย เข้าไปยืนด้วยครับ แถวแรกขยับขึ้นมาอีกครับ ถนนตรงหน้าเวที โรงรับจำนำนี่ครับ อ๋อตอนนี้ถึงโคสะแล้วนะครับ
อำเภอภูผาม่านนะครับ
ถึงโคสะแล้วถนนทางด้านศรีจันทร์นะครับยาวไปถึงนู่นแล้วนะครับ ฟ้าเอ็นครบไหมครับ รู้สึกแหว่งอยู่สองคน ตัวแก่นนะครับฟ้าตัวแก่น ขาดฟ้าหนึ่งคนที่สตาฟใช่ไหมเช็คให้ด้วย ฟ้าหรือเหลืองครับที่แหว่งอยู่ หนู ตัวคำว่าแก่น
สุดลูกหู อันนี้คือแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ
ครับ
พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับมารำบวงสรวงนะครับ
รอยต่อตรงนั้นแหละครับเสื้อเหลืองต้องต่อน้องนักศึกษา ของพี่น้องเราที่อยู่หน้าโรงรับจำนำนะครับเส้นนี้ต้องมีด้วย
จะแบ่งแยกเป็นโซนนะครับ โซนของอำแต่ละอำเภออำเภอนะครับ ถนน
ทางเจ้าหน้าที่วทไปดูด้วยนะครับ
ใช่ ไม่ใช่ถนนที่สายเดี๋ยวเนาะ
พี่น้องเราอาจจะไม่เข้าใจตรงเส้นนั้นน่ะ
สี่ทิศอ่ะ
ต้องต่อเชื่อมต่อกับนักศึกษา
อันนี้จะเป็น
รอบเมืองจังหวัดขอนแก่นอ่ะ
อันนี้จะเป็นทุกอำเภอนะครับของจังหวัด ของเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ จะแบ่งเป็นสี่ทิศนะครับของจังหวัดขอนแก่น เพื่อรำถวายศาลหลักเมืองนะครับ
ตอนนี้ทางด้านศรีจันทร์ด้านนู้นถึงเจริญธานีแล้วครับทะลุไปเกือบถึงสี่แยก ถนนหน้าเมืองแล้วนะครับ จุดเลยนะครับที่ผมมองดู ทางด้านนี้ถึงมิตรภาพแล้วนะครับทางด้านเซ็นทรัลนี้ถึงมิตรภาพแน่นอนครับ แต่ตรงเทพรักษ์ผมมองไม่เห็นครับตรงหน้าห้าดาวไป ถ้าถึงแล้วถ้ามองเห็นก็ต้องชูมือให้ผมเลยบนหัวนะครับอำเภอชุมแพ ถึงไหมครับ เกือบถึงแล้วนะครับขอบคุณมากครับ สีชมพูกับสีแดงคำว่าแก่นครับยังไม่ครบครับ
พี่พี่เต้ให้พี่น้องเถอะ
ตัวโอครบไหมครับชมพูโอยืนครับสตาร์ท
อันนี้เป็นสี พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับคนประมาณเกือบสองแสนนะครับ
ถ้าครบแล้วให้ยืน
หรือประมาณ คนเกือบ
ฟ้า
เกือบหัวสองแสนเลยเนาะ
N N ฟ้า ตัวขอนครบครับขอบคุณครับนั่งเลยลูกครบเยี่ยมมาก
จะเกิดปาฏิหาริย์ทุกปีนะครับ
ตัวเค
ของจังหวัดขอนแก่นเวลารำบวงสรวงนะครับ
ตัวเคแกน
ช่วงเช้าจะมีแดด
ตัวเคแกนแดงเคตัวที่สอง
แดด แสงแดดจ้าเลยนะครับ
ครบไหมครับ
แบบอากาศร้อนเลยนะครับ แล้วก็ช่วงตกบ่ายมาเวลา
ลูกหลานเข้าจุดไม่ได้ไงครับ
จะรำนะครับจะมีท้องฟ้ามาบดบัง
ยังไม่ครบ
ดวงอาทิตย์นะครับ แล้วก็บรรยากาศจะเย็นนะครับ อันนี้เป็นทุกปีเลยนะครับ
ตัว H ครบใช่ไหมครับสีฟ้า
อ่ะ อยากไปอยู่
ที่ยืนไว้ครบนะครับ
เปลี่ยนเสียได้ปะ
ครบนั่งครับ
ไม่เปลี่ยนหรอกชาไหมไหม
ตัว H ครบนั่งครับ ยืนเช็คหรือยืนครบ
เออได้ไหม
เดี๋ยวสิมาเปลี่ยนเอาดอกอยู่นี่
ยืนเช็ค
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนี่นะครับ
พี่มันเราเรายังไม่รู้จุดก็เลยจะวางอยู่
ตอนนี้ยังแบ่งอยู่นะครับ ชมพู
เนี่ย พี่ว่าช่วงข่อยขี้คร้านย่างกลับ
แถวแปดแปด